หยุดทำสิ่งนี้ถ้าคุณไม่อยากให้ฝ้าอยู่บนหน้าคุณตลอดไปค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Madam ming ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่หลาย ๆ คนบอกว่า Madam ming ค่ะใช้ครีมแก้ฝ้าอะไรนู่นนี่นั่นถามกันเข้ามาเยอะนะคะ ทั้ง inbox เพจแล้วก็ inbox เฟซส่วนตัวนะคะ วันนี้จะมาตอบข้อข้องใจกันแล้ว เพราะว่าทุกคนจะย้อนไปดูคลิปเก่าๆที่ Madam ming ใช้ครีมแก้ฝ้าอะไรบ้างนะคะ ปัจจุบันนี้กล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าไม่ได้ใช้ครีมแก้ฝ้าอะไรเลยแต่อย่างใดค่ะ วันนี้เรามาดูค่ะว่า Madam ming ใช้อะไรบ้างในการดูแลผิวนะคะ แต่ก่อนจะจะดูว่าใช้อะไรเนี่ยมาบอกกันก่อนว่า ข้อห้ามนะคะ หยุดทำสิ่งใดบ้างที่จะทำให้ผิวของเราไม่เป็นฝ้านะคะ อันดับหนึ่งเลยคือหยุดใช้โฟมล้างหน้าแบบแรงๆ โฟมล้างหน้าที่ผิวเอียดเอียดโฟมล้างหน้าที่แบบว่าเขาบอกว่าผิวผิวขาว สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วัน เป็นครีมอ่าเป็นโฟมล้างหน้าที่ทำให้ฝ้าจาง ครีมหรือโฟมล้างหน้าอะไรเซรั่มเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เจลล้างหน้าที่จะทำให้ผิวดิฉันนะคะ เกิดอาการฝืดแพ้หรือว่าความแรงฉันหยุดใช้เลย ตอนนี้ใช้โฟมล้างหน้าตัวนี้นะคะ ก็เป็นเวชสำอาง ก็คือไม่มีโฟม ไม่มีน้ำหอม ไม่ ไม่ทำให้ผิวเราเอียดยังคงความชุ่มชื้นไว้ อันนี้คือตัวล้างหน้า เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้ฝ้าออกจากหน้าคุณไปเร็วๆนะคะ คุณก็ห้ามใช้โฟมไม่ดีกับหน้าเด็ดขาด พวกโฟมแรงๆที่ล้างหน้ารู้สึกแสบๆหน้า อันนี้ฉันไม่ใช้เลย ใช้ที่แบบว่า ให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ และข้อที่สองนะคะ อย่า ใช้ครีมแรงๆนะคะ คนเป็นฝ้าเนี่ยจะสรรจะสรรหาครีมฝ้าแบบแรงๆมาใช้หรือแบบเออพี่ตอนคนถามฉันเยอะมากเลย พี่ตอนนี้ครีมฝ้ามีอะไรบ้างคะ ฉันยอมรับเลยว่าเมื่อก่อนฉันใช้ครีมฝ้า ทุกชนิด แต่ตอนนี้ <laughs> ดิฉันไม่ใช้เมื่อก่อนจะเห็นรีวิวเห็นปะฉันใช้หลายอย่างมาก แต่พอเรามาจับจุดจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณหมอก็บอกอยู่แล้วว่าฝ้ามันไม่มีวันที่มันจะหายไปจากหน้าเรา เธอ พวกเธอ พูดแบบไม่ได้อวยพูดแบบ แบบเอาจริง ๆ เอาตรงๆอ่ะ มันก็แค่ประคองถูกป่ะครีมทาฝ้ามันก็เหมือนจะแค่ช่วยให้เราได้จางลง แต่ดิฉันใช้จนหน้ารู้สึกว่าฝ้ามันจางลงแล้ว แล้วตอนหลังพอรู้ว่าครีมฝ้าเนี่ย ฝ้ามันไม่มีวันจะหาย เพราะฉะนั้นฉันหยุดใช้ครีมฝ้าทุกอย่าง แล้วก็มาเน้นบำรุงนะคะ เราจะหยุดครีมแรงๆอย่าคิดว่าคุณจะสรรหาครีมแรงๆเพื่อจะลอกหน้าให้ฝ้าหลุด มันไม่มี <laughs> มันจะลอกผิวดีๆของเราไปด้วย เพราะฉะนั้นนะคะดิฉันจะเลือกใช้ที่ครีมที่ถนอมผิวอย่างเดียว อันนี้จะเป็นน้ำมันสกัด แล้วก็ดิฉันจะกัวซาน่าอยู่สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็นี่ตัวที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันสกัดจากกุหลาบนะ น้ำมันสกัดจากแครอทนะคะดิฉันจะเน้นความเป็นธรรมชาติตลอด ส่วนโทนเนอร์ดิฉันจะใช้โทนเนอร์ใบบัวบกนะคะ ของโครงการแม่ฟ้าหลวงนะคะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวของพินารา แล้วก็ฮาดะนาโบะนะคะ ตัวให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ตัวนี้ก็ให้ความชุ่มชื้นเหมือนกัน Eucerin เห็นไหมคะ ทุกอย่างในฉันใช้ตัวให้ความชุ่มชื้นทั้งหมดเลย เน้นบำรุง เน้นบำรุงนะคะ แล้วก็จะใช้ตัวนี้ของ Bobbi Brown แทนอ่า primer นะคะ เพราะว่าให้ความชุ่มชื้นเป็นอย่างดีเลย จะใช้ตัวนี้ของ Bobbi Brown ตัวดังเขาเลยคือใช้ดีสำหรับคนที่แบบผิวหน้าเหี่ยวๆแห้งๆเหมือนดิฉันนะคะฉันใช้ Bobbi Brown ตัวนี้ ก็มาที่ข้อที่สามนะคะ ห้ามเด็ดขาดเลยก็คือไม่ทากันแดดไม่ได้เลยค่ะ ต่อให้ดิฉันไม่ได้ออกไปไหนนะคะ อยู่ในบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ต่อให้แบบ อยู่ในห้องนอนฉันก็ต้องทาครีมกันแดด เพราะว่าหลอดไฟ เออ ไฟในบ้าน ก็เป็นสาเหตุเหมือนกันที่ทำให้ฝ้าเราชัดขึ้น เราก็จะใช้ ฉันเป็นคนที่ใช้ค่า เอฟ พี เอฟ สูงๆอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันมีผลนะ มันจะสามารถกันแดดได้หลายชั่วโมง เอฟ พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะ กันได้แสงข้างนอก กันได้แสงในห้อง กันได้หมดเลยนะคะ นี่ก็จะใช้ของตัวนี้นะ ซึ่งมันไม่มีสีไม่มีกลิ่นอะไรเลย แล้วสำหรับแบบคนที่แพ้ง่ายๆ ก็สามารถใช้ได้ แล้วก็บำรุงผิวเป็นอย่างดีนะคะ เห็นไหมแต่ละตัวที่ฉันเลือกมาจะเป็นตัวที่แบบใช้แล้ว ดูแลผิวไม่ทำลายผิวทางนั้นเลย จะระแวงมากแก พวกเธอ ฉันจะระแวงระวังมากอะไรที่ทำลายผิวฉันจะไม่ยุ่งเลยนะคะ และข้อต่อไปนะคะ ถ้าคนรู้สึกว่าฉันน่ะไม่ทานอาหารเสริมหรอก ฉันจะใช้ครีมอย่างเดียว พูดไว้เลยค่ะ ไม่ได้ <laughs> พูดไว้เลยค่ะ เออ พูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าฉันทาน หลายคนบอกพี่พี่ผิวดีจากการที่พี่ดูแลตัวเองโดยธรรมชาติหรอไม่กินอาหารเสริม แต่ตอนนี้ที่ฉันกินตัวเดียว เออ ช่วงไหนฉันกินหลายตัวเขาจะบอก ตอนนี้ฉันกินเหลือวิตามินซีอย่างเดียวที่กินอยู่นะคะ วิตามินซีมันจะทำให้ผิวกระจ่างใส แล้วก็เวลาเราโดนแดดอ่ะ มันไม่ไวต่อแสงแดดด้วย มันทำให้ผิวกระจ่างใส วิตามินซีที่ฉันยังกินอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่า อ๋อ ฉันอยากจะไม่อยากให้เป็นฝ้า ฉันอยากผิวดี แต่ฉันไม่อยากกินอาหารเสริมเลย มันจะช้า มันจะช้า เพราะฉะนั้นต้องมีอาหารเสริมช่วยนะคะ และข้อต่อไปนะคะ หนึ่งอาทิตย์นะ ที่คนบอกว่าข้อต่อไปสิ่งที่ไม่ควรทำเลย คุณไม่เคยขัดหน้าเลยแม้แต่ครั้งเดียวต่ออาทิตย์ แต่ไม่ ยังไงก็แล้วแต่คุณจะต้องมีวินัยในการผลัดเซลล์ผิวนะคะ อย่างน้อยสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ และดิฉันจะเป็นคนที่กัวซาเนี่ยนวดหน้าขัดหน้าเนี่ยอาทิตย์หนึ่งก็คือจะต้องทำเกือบจะทุกวัน เรียกว่าทุกวันก็ได้นะคะ การนวดหน้านะคะ นวดหน้าด้วยแผ่นหินกัวซา แต่ขัดหน้าเนี่ยฉันสัปดาห์ละสองครั้งหรืออย่างน้อยคือหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าคุณเนี่ยสามารถทำพฤติกรรมเขาเรียกว่าไม่ทำพฤติกรรมแบบที่ฉันกล่าวมาได้เนี่ยรับรองหน้าดีขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าหน้าดิฉันเองก็ใช้ตามที่บอกเลย แค่นี้ใช้จริงๆทุกวันนะคะ อันนี้คือเซตที่ฉันใช้ สิ่งที่ดิฉันหน้าดีขึ้นนะคะ ก็ดิฉันทำตามนี้เลย แล้วก็ครีมที่ให้ดูเนี่ยใช้จริงทุกตัวค่ะ ติดตาม Madam ming ได้ง่ายๆนะคะ ที่หน้าเพจกัวซา Madam ming นะคะ อันนั้นจะมาทุกวันเลยในการดูแลผิวนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามกันนะคะ ผิวสวยไปด้วยกันค่ะ ใช้จริงทุกตัวไม่ได้หลอกค่ะ